สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีมีคนสอบถามกันเข้ามาครับว่ารถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยยังมีรุ่นที่เป็นดาวลอยอยู่หรือเปล่า รุ่นที่เป็นดาวลอยเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยครับที่มีสัญลักษณ์โลโก้ Mercedes-Benz ชูขึ้นมาแบบนี้เลยครับ แน่นอนครับว่ายังมี และคันนั้นก็คือตัว E สามห้าศูนย์ E Exclusive ครับเพื่อนๆ คันนี้เลย ซึ่ง E สามห้าศูนย์ E Exclusive นะครับ เป็นรถที่หรูมากๆเลย มาใน segment ที่เป็น E-Class ครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูภายในครับเพื่อนๆ นี่ครับ รถก็จะดูหรูๆ แพงๆ แบบนี้เลยครับ นี่เลย สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งเราเองก็ชอบมากๆเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากชมรถจริงนะครับ แวะมาได้เลยนะครับ ที่ Benz Premage Autohaus สุราษฎร์ธานีหรือเบนซ์สุราษฎร์นะครับ แวะมาชมรถจริงได้เลย จะได้เห็นถึงความหรู ความ luxury ของ E สามห้าศูนย์ E คันนี้ครับ ว้าว สวยมากๆเลย นี่ครับ ยังไงแวะกันเข้ามานะครับเพื่อนๆ